เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดสูตรกรอบนานและก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะคะ ทอดยังไงให้กรอบนานนะคะสำหรับทอดขายนะคะ ทอดทิ้งไว้นานได้ตั้งแต่เช้า จนเกือบเย็นก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะ มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง ก่อนอื่นก็จะมี มีเห็ดเข็มทองสองห่อ ผงฟูนะคะ เวลาเราทอดจะอยู่ได้นานสำหรับทำขายนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่ก็จะช่วย เพิ่มความกรอบให้นานขึ้นนะคะ ใส่ตามปริมาณพอเหมาะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเกิน แล้วก็ เราจะวันนี้เราจะใช้แป้งสามตัวเลยนะคะ จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ แล้วก็แป้งเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ที่เราจะใช้นะคะวันนี้ ในการทอดเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ของ รสดี ปรุงไปในแป้งนิดหน่อยนะคะ พอประมาณนะคะ เพิ่มความ อร่อยนะคะ คนไม่ชอบทานน้ำจิ้ม ก็แค่เห็ดเข็มทองทอดก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำพริกต่อเลยนะคะ ส่วนผสมของน้ำพริกก็จะมี เป็นพริกแดงนะคะ วันนี้พริกในตู้เย็นมีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ สดอยู่แต่สีแค่สีไม่สวย แล้วก็ใช้กระเทียมไม่ต้องเยอะค่ะ แค่สองกลีบก็พอ เพราะว่าวันนี้พริกเราก็ไม่ได้เยอะมากมาย แค่ทำทานที่บ้านกัน
และก็มีน้ำมะนาว
แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลานะคะ ที่เราต้องใช้นะคะ อ๋อ ขาดอีกตัวหนึ่งลืมค่ะ เดี๋ยวไปเอามาแป๊บหนึ่งซื้อมาแล้ว ลืมเอามาโชว์ มาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมีตัวเอกของเรานะคะ คือถั่วตัดนะคะ จะช่วยให้น้ำพริกนี้อร่อยมากขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่มีถั่วตัดนี้เราก็ ใช้ถั่วลิสงก็ได้นะคะ แต่ถ้า ในสูตรนี้จริงๆแล้วเราใช้เป็นถั่วตัด เพราะมีส่วนผสมของงาแล้วก็น้ำตาลถั่วพวกนี้จะเพิ่มความมันหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า เรามาลงมือขั้นแรกเราก็ใส่ ใส่พริกไปก่อนนะคะ พริกลงไปโขลกก่อน ชอบเผ็ดก็เพิ่ม แต่จริงๆเราทำนี้ไม่จำเป็นต้องเผ็ดมากนะคะ เผื่อเด็กๆทานเลย อ่า ใส่เกลือตัดนิดนึงนะคะ นี่ใส่เกลือนิดนึง แม่เคยสอน ตำน้ำพริกต้องใส่เกลือด้วย โขลกจะช่วยให้โขลกง่ายขึ้นด้วย พริกจะได้ไม่ค่อยกระเด็นมาก หรือไม่ใครที่เกียจโขลกก็ปั่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราทำขายเยอะๆเราก็ปั่นไปเลยค่ะ อ่า ทีนี้ก็ใส่กระเทียม กระเทียมไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่เพิ่มความหอมไปสักนิดนึง แต่ไม่ต้องเยอะ ก็ใส่ถั่วตัดนะคะ ถั่วตัดนี้จะทำให้น้ำพริก เอ่อ น้ำจิ้มสูตรนี้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีถั่วตัดก็ ใส่ถั่วคั่วก็ได้นะคะ แต่แนะนำถ้ามีก็ใส่จะอร่อยที่สุดนะคะ ตามสูตรเลย ก็ทำน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูก็ใช้สูตรนี้แหละค่ะ ขั้นแรกเราใส่อะไรก็ช่างนะคะ เราพยายามอย่าเพิ่งใส่เยอะในครั้งเดียวเราเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าน้ำปลาแต่ละยี่ห้อความเค็มก็จะแตกต่างกันนะคะ อ่า ลองใส่ไป สามช้อนโต๊ะก่อนนะคะ สามช้อนโต๊ะ เป็นน้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะ ไม่พอแล้วเราชิมดูแล้วเราค่อยเพิ่มนะ สูตรนี้เราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ อ่า น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บใช้สัก เพราะเน้นหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ อ่า ลองใช้สอง สองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ แต่ละรอบทำก็เทเทใส่ไม่เคยตวงสักที วันนี้มาทำให้ดูก็เลยตวง ให้ดู จะได้ทำตามได้ง่ายๆค่ะ อ่า เพิ่มความอร่อยของน้ำจิ้มนะคะ ด้วยรสดีนะ รสดีก็ประมาณนี้นิดหน่อยนะคะ เกือบครึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้าย ใส่น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวไปสี่ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เพราะเราจะเน้นเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ไม่เน้นเค็มมาก แต่เน้นเปรี้ยวหวาน สูตรนี้จะข้นนะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ น้ำต้มสุกอะค่ะ ถ้ามีน้ำกระเทียมดองจะดีเลยวันนี้ พอดีว่าลืมซื้อกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองมา จริงๆสูตรนี้ตามหลักแล้วเราต้องใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ จะอร่อยมากยิ่งขึ้น แต่วันนี้ในสูตรไม่มีนะคะ เพิ่มน้ำตาลอีก ประมาณเกือบช้อนโต๊ะค่ะ เราจะได้น้ำจิ้มที่แบบข้นๆหน่อยนะคะ แต่เพิ่มน้ำอุ่นอีกนิดนึง ขอเป็นน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุก ใส่ไป น้ำต้มสุกอีก เพิ่มน้ำต้มสุกไปนะคะ สามช้อน สามช้อนโต๊ะละกัน ขอชิมดูหน่อยนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายไปอีก เพิ่มน้ำตาลทรายไปทรายขาวไปอีกช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เราจะเน้นเปรี้ยวๆหวานๆนะ ขอชิมอีกนะ ปกติไม่เคยตวงค่ะ ตักตักใส่แล้วก็ชิมเลย อืม อร่อยแล้วค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยว เพิ่มอีกก็เพิ่มเปรี้ยวได้นะคะ แต่ว่าโอเคแล้ว ไปลดพริกลงหน่อยก็ได้นะคะ เผื่อเด็กๆทานแล้วจะเผ็ดไปให้ดูหน้าตานะคะ เสร็จแล้วนะ น้ำจิ้มสำหรับไว้จิ้มเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดเรา ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ และที่เหลือเราก็ใส่ถุงนะคะ หรือใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้ได้นะคะ ให้ดูหน้าตานะคะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นอย่าเพิ่งใส่ผักนะคะ อันนี้เราจะทานเลย เราก็ใส่ผัก เพิ่มความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ จิ้มนี้สามารถใช้เป็นน้ำจิ้มไว้ทานกับเมี่ยงปลาทูนะคะ เป็นน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูได้นะคะ สูตรนี้ทำขายที่นครสวรรค์นะคะ เคยทำขายนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย เป็นอร่อยจากถั่วตัดนะคะ ถ้าเราไม่มีถั่วตัดก็ใช้ถั่วลิสงนี่แหละค่ะ แต่แนะนำถ้าได้ถั่วตัดจะดีมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาลงมือทำเห็ดเข็มทองทอดต่อไปนะคะ ไว้มาจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดเนี้ย เมื่อน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัวทำเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำแป้งกันเลยนะคะ มาเตรียมแป้งต่อเลย เราล้างเห็ดแล้ว เราก็จะได้เห็ดประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาแยกเห็ด เห็ดนี้เราแยกเป็น กระจายเห็ดนิดนึงเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ เวลาเราจะทอดเราค่อยเอาลงคลุกๆกับน้ำก็ได้ จะได้เห็ดจะได้ไม่แตก หรือบางคนแบบทอดขายก็กระจายเป็นแพรๆลงไปทอดเลยก็ได้ แป้งข้าวเจ้าห้าสิบกรัมนะคะ แป้งสาลีอเนกอเนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แป้งทอดกรอบอีกห้าสิบกรัม เราจะใส่สังเกตเราจะใส่แป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์เยอะสุดนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อน แล้วก็ตามด้วยแป้ง ข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ ทีนี้เราก็ เตรียมส่วนผสมกัน ใส่รสดีไป ใส่รสดีเพิ่มความอร่อยนะคะ ไปสักวันนี้เราทำเยอะหน่อยสองช้อนชาเลย สองช้อนชานิดๆอะค่ะไม่ไม่ได้เต็มช้อนชาดี คนให้เข้ากัน คนเข้ากันแล้วก็ วันนี้เราใช้น้ำเย็นนะคะน้ำเย็นจัดนะใช้น้ำเย็นไปสักพอประมาณนะคะเทลงดูก่อน ผสมกับแป้งค่อยๆเพิ่มได้ เราก็คนเลย คนดูก่อน ประมาณถ้วยนี้แหละค่ะ อ่าทีนี้มัน ลองจะได้ไม่เปื้อน น้ำเย็นจัดนะคะ จะช่วยทำให้ เห็ดทอดเรากรอบยิ่งขึ้น น้ำเย็นนี้เท่ากับสองถ้วยเล็กประมาณนี้นะคะถ้วยเล็กเนี้ย ถ้วยน้ำซุปเนี่ย ตีตีจนเนียนดีนะคะ อ่าน้ำประมาณนี้กำลังดีนะคะ เราแค่เอาเห็ดลง ลงชุบนะคะ ให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันไปเลย อ่า เตรียมทอด มาลงมือทอดกันนะคะ ขอออกก่อน นี่เลย อ่า เคาะนิดๆนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยพอปล่อยแล้วก็แกว่งแกว่งนิดนึงนะคะ แล้วก็จะบานสวย อ่า กระจายพื้นที่ไป นี่นะคะ ตอนที่เราจะลงทอดเราก็เขย่าน้ำออกนิดนึง สะบัดให้น้ำมันออกนิดนึง เพราะเวลาทอดแล้วก็แกว่งแกว่งใบให้มันแตกๆจากกันนะคะดอกเห็ดจะได้แตกๆอ่านี่ไงคะ แตกออกมาสวยแล้ว เป็นเทคนิคนะคะในการทอดนะ สะบัดสะบัด แป้งออกนิดนึง ทีนี้เราก็หาที่ว่าง ก็จุ่มก็แกว่งแกว่งแกว่ง เขาก็จะแตกออกสวยงาม อืมทีนี้เราก็เริ่มเหลืองแล้ว อ่ามันไปติดอันเก่า อืมมันติดกัน นี่ อันที่เราลงรอบก่อนเริ่มเหลืองแล้ว ไม่ต้องรอให้เหลืองมากนะคะเพราะออกไปข้างนอกเขาก็จะเหลืองอีก จะเหลืองเพิ่มขึ้นสีเริ่มเหลืองอ่อนแล้วก็เตรียมตัวตักขึ้นเลย สีประมาณนี้นะคะ อืม ติด ใจเย็นๆนิดนึงนะคะในการทอดนะแต่ใช้ไฟแรงนะคะทอดเห็ด เห็ดเราจะได้กรอบ ไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อ่า เสร็จแล้ว อ่า เรามาพักไว้ เคาะเคาะ เคาะเคาะน้ำแป้งออกนะคะ พอเราจะจุ่มลงไปแล้วก็ ให้เพื่อจะให้ดอกเห็ดเข็มทองกระจายแตกจากกันนะคะแกว่งแกว่งนิดนึงนะคะ พอแตกออกสวยงามนะคะ อ่า แล้วก็กลับด้าน จะเป็นเทคนิคนะคะ เคล็ดลับในการทำให้มันแตกตัวสวยน่าทานมากยิ่งขึ้น อ้าวอันนี้สุกแล้วทอดทีละหน่อยอะค่ะ อืม กลับด้านมัน ทุกครั้งนะคะเคาะก่อน ให้ ให้ตรงดอกๆเขาแตก จุ่มเลยแกว่งแกว่ง นี่เห็นไหมคะ แตกตัวสวย เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการตอนเราจะทอดนะคะ เพื่อจะให้ดอกเห็ด ตรงดอกมันกระจายนะคะ แล้วก็จะได้แตกเป็นแพรสวยๆ แล้วก็ก่อนลงไปแล้วก็แกว่งๆนะคะ ก็จะเป็นใบสวยนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ โอเค จุ่มจุ่มจุ่มแป้ง เคาะๆออกน้ำมันจะได้ไม่ ลงไปกองแกว่งๆนะคะ อ่า แล้วก็ตรงเศษมันเราก็ตักขึ้นด้วย ตอนนี้เด็กมีเด็กมายืนจ้องแล้วค่ะ รอที่จะชิมแล้ว บอกว่าตอนแรกบอกว่าไม่กิน แต่พอเห็นแล้วก็ สีสันน่าทานก็เอาละ เริ่มมายืนละเกาะแกะละ อืม ตักขึ้นเลย ไม่ยากค่ะ อันนี้ทำไว้ไปขายหน้าโรงเรียนได้เลยนะคะ เนี่ยสบายเลย อืม ช้อนออกนะคะ เป็นเศษมันก็ช้อนออก น้ำมันเราจะได้ไม่ดำ เคาะน้ำมันออกนิดนึง อ่า เสร็จแล้ว นี่เราก็มาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ อ่า น้ำจิ้ม นี่ เห็ดเข็มทอง ชุบแป้งทอด อร่อยเลยล่ะ ฟังเสียงนะคะ มีคนแอบชิมอยู่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่แถวเนี้ย น่าทานไหมคะ วางอีกให้เต็มเลย มีเยอะค่ะ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะคะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ขอชิมหน่อยนะ อือหือ อร่อยมาก
ไหน กลัวไหม
อืม ขอชิมหน่อยนะคะ อืม สูตรนี้เหมาะกับทำไปขายหน้าโรงเรียนก็ได้นะคะ เด็กๆจะชอบมากเลยนะ อ่า ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ